สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook วันนี้จะนำเสนอPCX นะครับ สีน้ำเงิน สภาพหล่อๆสักหนึ่งคันนะครับ ซึ่งรถคันนี้ เจ้าของได้ติดต่อ มาแต่งกับทางร้านประมาณปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงที่ปีที่แล้วยังไม่ได้รถนะครับ แล้วก็ด้วยติดเหตุผลบางประการ ซึ่งทางร้านก็ยังไม่พร้อม ในส่วนของลูกค้าก็ยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ยกเข้ามาทำซึ่งตอนนี้ทางลูกค้าได้รถแล้วพร้อม ทางร้านพร้อมนะครับผมก็คุยกันลูกค้าก็เลย ยกมาทำนะครับคอนเซปต์คันนี้ก็คือลูกค้าบอก ขอหล่อๆสวยๆนะครับ ลูกค้าบอกมาคำเดียวว่า แต่งเหมือนคนอื่น ใครเขาจะจดจำนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่าของแต่งเนี่ยคันนี้มีอะไรบ้างที่โดดเด่นนะครับผม เริ่มด้วยตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม Rossi นะครับเบอร์ใหญ่นะครับออปชั่นเสริมก็จะมีฝาแอนสีทองนะครับผม น็อตไล่ลม Starbucks นะครับยึดด้วยน็อตไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตไทเทเนียม ลวดยึดกระปุกปั๊มไทเทเนียมนะครับซึ่งมีน็อตไทเทเนียมเสริมออกมาตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะตัวเล็กๆซึ่งจะเพิ่มออปชั่นความสวยงามคือจริงๆแล้วรถคันนี้จะเน้นเก็บเรื่องรายละเอียดนะครับน็อตยึดข้างหลังก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับผมชุดนี้นะครับปั๊มบนลอสซี่นะครับ มาดูทางด้านขวานะครับผมก็จะเป็นมือคลัตช์ High Performance นะครับซึ่งตัวนี้ของแต่งก็จะมีหมุดทองนะครับเสริมด้วยน็อตไทเทเนียมนะครับทั้ง ตัวข้อพับแล้วก็ตัวประกับตรงนี้ด้านหลังนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตไทเทเนียมนะครับ ส่วนต่อมา ก็จะเป็นกันสะบัดนะครับ SDMX นะครับตัวนี้จะสร้างขายึดแบบต่ำนะครับต่ำที่สุดนะครับผมเพื่อให้ดูลงตัวสวยงามนะครับยึดด้วยน็อตไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ฝาปิดไทเทเนียมนะครับตัวนี้ SDMX ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีแฮนด์ไทเทเนียม นะครับผมของแท้ สวิตช์ข้างขวานะครับจะเป็นของ Active Function ครบนะครับจะมีตัว Ending Switch นะครับสวิตช์ไฟขอทางสวิตช์สตาร์ทนะครับ ส่วนสวิตช์ ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นสวิตช์เดโทน่านะครับมีไฟสูงต่ำไฟเลี้ยวนะครับแต่ฟังก์ชันครบรัดด้วยปลอกมืออาริเต้นะครับปลายแฮนด์จะเป็นงานสร้างนะครับตัวนี้จะเป็น งานไทเทเนียมนะครับผม ส่วนต่อไปก็จะมาดูเรื่องของประกับเร่งนะครับผม ประกับเร่งตัวนี้ก็จะเป็นของ EVO นะครับผม จะเสริมก็คือเก็บในส่วนของน็อตซึ่งเป็นไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้ เป็นไทเทเนียม แล้วรัดสายด้วยตัวรัดสายของ Active นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดบนนะครับ ต่อไปเราจะมาดูที่ชุดล่างนะครับ ชุดล่างก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับผม ตัวนี้ ก็จะมีปั๊มเต่าทองนะครับ อะไหล่คันนี้จะเบิกมือหนึ่งทุกอย่างนะครับผมลูกค้าเน้นมือหนึ่งนะครับ เสริมด้วยน็อต โปตินะครับ ยึดขาปั๊ม ขาปั๊มตัวนี้จะสั่งทำพิเศษนะครับ สังเกต ปั๊มตัวนี้ จะตั้งตรงนะครับ จะไม่ห้อยลงมานะครับ ตัวนี้จะสั่งให้ ทำสูงที่สุดนะครับผม จะมีข้อต่อ N Project นะครับ ชุดแต่งเสริม วาล์วปลดสายเร็วนะครับสตาร์บุรินะครับ ตัวนี้จะมีโลโก้ Mambo ด้วยนะครับ สังเกตที่โลโก้ Mambo นะครับ ตัวนี้ สังเกตนะครับ จะเป็นตัวสกรีนโลโก้ Mambo นะครับ ข้อต่อสร้างขึ้นมาจะเป็นไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้ ข้อต่อไทเทเนียมนะครับผม จานก็จะเป็นจานแต่งนอกนะครับ ตัวนี้ นะครับ น็อตยึดล้อหน้าจะเป็นไทเทเนียม ตัวนี้จะเน้นไทเทเนียมหมดนะครับ ทั้งคัน น็อตยึดจานเป็นไทเทเนียมนะครับ บูทล้อนะครับ บูทล้อก็จะเป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับนะฮะบูทล้อ สองฝั่งจะเน้นเก็บงานไทเทเนียมนะครับผม